นี่คือ 3 สัญญาณเตือนว่าคุณคือผู้หญิงที่เริ่มรักตัวเองเป็น 1 คือการที่คุณจะเริ่มเลือกคำพูดดีๆให้กับตัวเอง คำพูดที่ทำให้ตัวเองมีพลัง คำพูดที่ทำให้ตัวเองฟังแล้วรู้สึกดี มีพลังที่จะไปต่อ ข้อ 2 คุณจะเริ่มเลือกปฏิบัติตัวเอง คือการที่เราจะเริ่มเสพบางอย่างให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน หรือแม้แต่การที่เราพาตัวเองไปออกกำลังกาย เพื่อที่จะดูแลบ้านหลังนี้ของเรา เราก็จะเริ่มนะคะที่จะเสพสื่อ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราจะเลือกอ่านหนังสือ เลือกดูโทรทัศน์ หรือเลือกที่จะดูอะไรบางอย่างที่ทำให้เรามีพลังใจ มีความคิดในเชิงบวกมากขึ้น ข้อ 3 คุณจะเริ่มเลือกคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตของคุณเท่านั้น อะไรที่เราทำแล้ว คนคนหนึ่งไม่เห็นค่า คนคนหนึ่งไม่เห็นความหมายในตัวเรา คุณจะไม่อนุญาตให้คนเหล่านี้เข้ามาในชีวิตคุณอีกต่อไป ลองดูนะคะว่า 3 สัญญาณเตือนเนี่ย คุณหรือเปล่าที่กำลังเป็นผู้หญิงที่เริ่มรักตัวเองเป็น